ตอนที่สิบเจ็ด ไม่ คุณยังไม่พร้อมศิศิรา เขายืดตัวเต็มความสูงก่อนจะย้ำคำเดิม และไอ้การที่เขาเอาแต่ย้ำคำนี้ มันทำให้เธอยิ่งสงสัย แต่เมื่อกี้ คุณก็เห็นว่าฉันพร้อมแค่ไหน เธออึกอักด้วยความกระดาก แต่มันยังไม่พอ เขาทำหน้าเครียด แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ เมื่อไหร่มันถึงจะพอ เมื่อผมมั่นใจแล้วว่า มันจะไม่ทำให้คุณเกลียดผมไปตลอดชีวิต คำพูดและสีหน้าสลดของเขาตอนนี้ มันยิ่งกระตุ้นให้เธอ อยากรู้ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย ฉันมั่นใจค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ฉันจะไม่มีวันเกลียดคุณ ขอแค่ให้ฉันสัมผัสคุณ เหมือนที่คุณสัมผัสฉันบ้าง ฉันอยากสัมผัสคุณจริงๆนะคะ เขานิ่วหน้าอย่างกำลังใช้ความคิด ก่อนจะถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ แน่ใจแล้วใช่ไหม ไม่เคยแน่ใจอะไรเท่านี้มาก่อน ได้ยินเธอยืนยันเสียงหนักแน่น เขาจึงยอมปลดพันธนาการที่ข้อมือให้ พลางเอื้อมไปปิดน้ำ ทันทีที่ข้อมือเป็นอิสระ เธอก็ขยับมายืนใกล้ๆ แต่ก็ยังลังเลที่จะเอื้อมมือไปสัมผัส พร้อมนะ เห็นทีท่ากล้าๆกลัวๆของเธอ เขาจึงต้องกำชับให้แน่ใจอีกครั้ง ครั้นพอเห็นเธอพยักหน้าหงึกงัก ชายหนุ่มจึงไม่รอช้า ย่อตัวตวัดแขนอุ้มเธอขึ้นมา แล้วพาเดินดุ่มๆออกไป เธอไม่รู้หรอกว่าปลายทางคือตรงไหน แต่เธอก็ยังไว้ใจเขา แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังอดตื่นเต้นไม่ได้อยู่ดี ตื่นเต้นจนกลัวว่าเขาจะได้ยินเสียงหัวใจที่กำลังเต้นโครมครามอยู่ตอนนี้ กระทั่งเท้าทั้งคู่ได้สัมผัสกับพื้นเย็นๆ ที่นี่คือ เธอมองไปรอบๆห้องที่ไม่คุ้นเคย พลางลอบกลืนน้ำลายกับภาพที่เห็น ถ้าคุณไม่พร้อมหรือรับไม่ได้ เราจะออกไปจากห้องนี้ทันที แล้วผมสัญญาว่าผมจะปิดตายมัน ขอแค่คุณไม่ทิ้งผมไป เห็นเธอนิ่งอึ้งไป เขาก็ใจไม่ดี ครั้นจะให้ปล่อยเธอไปตามทาง เหมือนอย่างที่พระเอกในละครชอบทำ เขาก็เห็นแก่ตัวเกินกว่าที่จะทำได้ นี่คือตัวตนของคุณเหรอ เสียงเธอเบาหวิวจนแทบไม่ได้ยิน ขณะเลื่อนสายตากวาดมองไปรอบๆห้องสีแดง ไม่ ก็แค่รสนิยม แต่ถ้าคุณไม่ชอบ ผมจะพยายามเปลี่ยนแปลงมัน เห็นหน้านิ่งๆของเธอตอนนี้ ทำให้เขารู้สึกกลัวจับใจ ตอนนี้คุณอาจจะเปลี่ยนมันได้ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะไม่ตลอดไป เพราะมันคือความชอบ มันคือรสนิยม และมันคือคุณ เธอบอก พลางเดินไปจับกุญแจมือที่อยู่ข้างๆอุปกรณ์สำเร็จความใคร่ที่แขวนเรียงรายอยู่ข้างฝา ก่อนจะหันมาจับจ้องที่หน้าเขานิ่ง ไม่ไม่ไม่ แค่คุณไม่สัมผัสตัวผมตอนที่ผมมีอารมณ์ ทุกอย่างก็จะเหมือนปกติ แต่ฉันอยากสัมผัสคุณ เธอบอก พร้อมกับเดินมาหยุดยืนตรงหน้า พลางยื่นไปหมายจะสัมผัสที่อกแกร่งของเขา อย่า ก่อนที่มือนั้นจะทันได้แตะต้องลงมา เขาก็รีบขยับถอย ในขณะที่เธอก็ขยับตาม ถ้านั้นเป็นความชอบและความสุขของคุณ ฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้น ถ้าคุณจริงใจกับฉัน เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงทั้งหมดให้ฉันรับรู้ แล้วฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง เขานิ่งขึงอย่างกำลังใช้ความคิด แต่ก็ไม่ได้ขยับหนี กระทั่งมือเธอสัมผัสแต่ต้องลงมา อา เขาคราง พลางหลับตาแน่น สีหน้าเจ็บปวด ราวกับกำลังต่อสู้กับความรู้สึกบางอย่างของเขา ทำเธอชะงัก ไม่แน่ใจว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่ต้องฝืน เพราะฉันเองก็จะไม่ฝืน เธอตัดสินใจเดินหน้า ด้วยการวางมืออีกข้างลงบนอกแกร่ง พลางขยับลูบไล้เบาๆอา เขาคราง พลางมองมาที่เธอราวกับเสือที่กำลังจะล่าเหยื่อ และเธอก็กำลังทำใจดีสู้เสือ ด้วยใจที่เต้นรัวราวกลองเพล กระทั่งต้องมาสะดุ้งตัวโยน หลังไหล่บอบบางถูกเข้าสัมผัสแรงๆ ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ใบหน้าคมก็โน้มลงมาประทับริมฝีปาก ถึงแม้จะไม่ได้อ่อนโยน แต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอเจ็บ และไอ้ความอยากรู้อยากเห็นว่า เขาจะน่ากลัวได้มากแค่ไหน มือที่เคยวางอยู่บนอกแกร่ง จึงเลื่อนลงมาสัมผัสที่ลอนหน้าท้องของเขา ทันใดนั้น ปฏิกิริยาตอบโต้ที่เป็นไปโดยอัตโนมัติของเขา ก็ทำให้เธอต้องนิ่วหน้า เพราะไหล่บอบบางถูกบีบแรงขึ้น เสียงหวานครางประท้วง